สวัสดีครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ ขอเก็บแผ่นสุดท้ายตอนมืดๆหน่อย อยากเก็บบรรยากาศให้รู้ว่าเราทำงานยันมืด
จะปิดงานในส่วนของฝาเชื้อราด้านหน้าเนาะ เอาให้เสร็จนะ
เล่นเอาสมืดเลย มองเห็นกันหรือเปล่านะ
เริ่มจะไม่เห็นแล้วแหละ
ขึ้นสุดไหมพี่
แล้วจะเอาอะไรมาส่องดีเนี่ยมันมืดขนาดนี้ละ
ชนเลยเสมอตัวนี้ เสมอได้
มืดเลย เอฟ ซี
ตอนแรกพวกเราตั้งใจนะว่า
มืด เอฟ ซี
จะใส่เป็น
มืดไปหมดแล้วพี่น้องมืด
พี่นายพี่นายพี่นาย
ตัดตัดมาก็มาใส่
เล่นเอาสมืดเลยนะ เอฟ ซี
ตัวงบเราน้อย
เครื่องไหนไม่รู้
พอไปถึงที่ จุดเขาขายเนี่ยเพราะวันนี้เราไปรับเนี่ยนะ ตัวเหยียบมันทั้งร้านเนี่ย เดินไปเห็นตรงนี้ ราคาถูกมาก นะครับถูกมากๆเลย
ครับผมนี่นะครับ
เราก็เลยตัดสินใจว่างั้นก็เอาตรงนี้มาดีกว่า เพราะถ้าใส่ตรงนี้เนี่ยบ้านจะสวย สวยและดู ดู ดูหราขึ้นนะครับ
อ๋อครับผม
และพอเรามาใส่ก็สวยจริงๆนะครับพี่ ไม่ผิดหวังเลยที่ตัดสินใจเอามานะ
ครับผมบ้าน ที่ขุดครับ
นี่ตัวสุดท้ายเลยไหม
บ้านบ้าน
น้องอาเมียสวยยิงตัวสุดท้ายไปเลย
ท้ายเมียสวย
จัดไป
หามันแล้วเลยแม่ว่าเป็นยังดอก
เรียบร้อยสวยงาม เอฟ ซี สวยงามเก็บเครื่องมือลงก่อน ที่เหลือกับตันอรงค์
ไอ้ย่าตัวสุดท้ายเป็นหมด
ไอ้ยา ไอ้จริงเหรอ
ระวังระวังระวังตา
ขี่น่ากลัวจัง
ว้ายวัยรุ่นเลย
เดี๋ยวมื้อเช้านี้เด้อยายสิเอาสีน้ำแข็งไว้ให้เด้ออยู่กับติ๊ก
บ่เป็นยังค่ะแม่บ่เป็นยังบ่ต้องซื้อบ่ต้องซื้อ
ยายยายซออ้อยไปให้
เออเออซออ้อยซอเออ
ยายไปให้เด้อ
เออเอาตัวเฮามีหันล่ะบ่ต้องซื้อดอก
ไปให้แล้วน้ำแข็งโพะไว้
ครับครับครับ
มาหอด เอฟ ซี สิได้กิน แล้วยายเห็ดจัดการไปเสาจ้า
ครับผมได้ได้ ขอบคุณหลาย
ให้โอ้ยคุณยายดีใจหลาย
ๆดีใจป่ะ
ดีใจเบิร์ดทุกสิ่งทุกอย่างเลย ดีใจทั้ง เอฟ ซี ดีใจทั้ง เอฟ ซี ในกรุงเทพ
ตอนนี้ก็เล่นซะมืดเลย
นี่ไม่เห็นเลย
เออนั่น
โอ้พ่อใหญ่นี่ก็มาแต่ทางใดล่ะฮะ
เดี๋ยวเสียเสียแล้วนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเสียมาไม่เห็น
เอฟ ซี ก็หิว
เดี๋ยวเริ่มเลย
จะว่าเบิ่งคนจะมา
อ๋อ
โอ้บ่เป็นยังบ่เป็นยัง
เออเออเออบ่เป็นยังอ่ะ
คนเจ็บบอกวันจะเป็น
บ่ต้องซื้อบ่ต้องซื้อบ่ต้องซื้อ
จะให้คนเลยนะ
อยู่ในดำก็บ่ไม่กิน
เอาละ
นี่ฮะ เอฟ ซี บ้านของเรา อัปเดตก่อนกลับบ้านวันนี้นะครับทุกท่านก็เอาจนมืดเลยนะครับ ก็สวยงาม ตามท้องเรื่องเลยนะครับ เอฟ ซี เนี่ย นี่ นี่ครับว่าจะเก็บเสร็จก็ด้านข้าง เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยมันร้อนนะครับ เอฟ ซี ร้อน ร้อนนะครับกลางคืนมันเย็นๆมันพอได้ทำงานก็เลย มาเร่งกันตอนใกล้มืดนะครับมา
ไปบูชาเฮ็ด
ก่อน
เฮ็ดละโงกให้ เอฟ ซี จะกิน
โอ้
ได้ เฮ็ดละโงกมันออกหลายเดี๋ยวการเอา
อ่า
ก็เพิ่นก็บอกว่า
เขาไม่ได้ไปใส่เลย เขาจะไม่ได้ไปใส่
เออ
เริ่มพร้อมแบกตั้งให้
เขาเป็นมาซาด
เออซาดเอาหมอแบนซาดเอาไว้
ตะดงเลยฮะดงรู้แล้วล็อกล็อกล็อก
อ่า เออ
ให้มาได้เด้อเขาอยากกินไก่
เอออ่ะทุกท่าน เอฟ ซี คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้สั้นๆนะครับ เอฟ ซี เป็นการอัปเดตงานของเรานะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ
หาเฮ็ด